ฮัลโหล สบายดีพี่น้อง มื้อนี้สิมาเฮ็ดข้าวผัดกิน พี่น้องเบิ่ง อันนี้แม่นข้าวได้ 2 วันแล้ว อยู่ในตู้เย็น จนแข็งเบิดละ บัดนี้สิมาเฮ็ดข้าวผัดสองจาน จานหนึ่งใส่กุ้ง จานหนึ่งใส่แฮม เฮาสิเริ่มตัวกุ้งก่อน แต่ว่าการที่ว่าเฮาสิเฮ็ดข้าวที่แบบว่ามันแห้งแล้วนี่ ดามีวิธีของดาแบบนี้ ดาต้องปรุงก่อนแบบนี้ ใส่ไข่ลงไปเลย ใส่ลงในหม้อนี่แหละ เพราะว่าไข่หั่น มันสิเฮ็ดให้ข้าวเฮานิ่มขึ้นมา โอเค แล้วดาปรุงเลยนะ ซีอิ๊วดำ อย่างเงี้ยนะคะ แล้วก็ใส่น้ำตาล โอเค ใส่น้ำตาลนะคะ ดาต้องใส่น้ำปลา เพราะว่าดาว่าเวลาเฮาผัดข้าวแล้วมีกลิ่นน้ำปลามันอยากหอม ใส่น้ำปลานิดนึงจ้ะ นี่อย่างนี้นะคะ แล้วก็ใส่ซีอิ๊วขาว ใส่ซีอิ๊วขาวค่ะ นี่ ปรุงไปเลยเรียบร้อย แล้วก็ขออนุญาตเด้อ ดาล้างมือแล้วเรียบร้อย แล้วเฮาก็ซาว นี่อย่างนี้ เพราะว่าข้าวมันแข็งมา 2 วันแล้วอยู่ในตู้เย็น เฮาก็เอามาผัดกิน เดี๋ยวอีกหน่อยนางก็ดูดีขึ้นมาทันที ไว้แล้ว ผสมเรียบร้อยก็ปล่อยไว้ เราจะไปเตรียมเครื่องผัด หั่นกุ้ง หั่นแครอท หั่นหอม แล้วข้าวก็จะได้เวลานิ่มพอดีเลยค่ะ ประมาณ 3-4 นาที ประมาณนี้แหละจ้ะ ทีนี้ก็มาเตรียมเครื่องอันนี้กัน กระเทียมจ้ะ เทียมเอากระเทียม กระเทียม หอม หอมถ้าของเด็กน้อยบ่ต้องใส่หลายก็ได้ คันแม่นของหลานนี่บ่ต้องใส่หอม จานหนึ่ง สองทัพพีครึ่ง สองทัพพีครึ่ง กินหลายบ่นี่นะ อันนี้เราก็ไม่ต้องปรุงอะไรเลย เพราะว่าเราปรุงเรียบร้อยนะคะ นี่ข้าวเราจะนิ่ม นะคะ นี่ ใส่กุ้งนะคะ ตัวนี้ยังบ่ทันได้หั่นไว้นะ ไปแล้ว ยากเลย นี่ ข้าวนิ่มๆ ข้าวนิ่มๆ พี่น้อง เพราะว่าเฮาหมักไข่ไว้ หมักไข่ไว้แล้วก็ใส่น้ำปลา ใส่น้ำซีอิ๊ว ใส่อะไรไว้เรียบร้อย ก็แปลว่าข้าวเราเสร็จนะคะ ใส่นี่ ใส่นี่นะคะ เสร็จแล้วจ้ะ ข้าวผัดกุ้งของเรานะคะ ข้าวผัดของเราก็เสร็จแล้วเรียบร้อยนะคะ ข้าวผัดกุ้ง ข้าวผัดแฮม จากข้าวแห้งๆ เฮาก็มาแปรรูปนางให้ดูดีมีสไตล์ ถ้านางขึ้นร้านอาหารปุ๊บ นางก็มีราคาเด้นี่พี่น้อง อย่างน้อยก็เกือบ 10 เหรียญเด้นี่นะ สำหรับคลิปนี้จบเท่านี้ก่อนเนาะพี่น้องเนาะ ไปซิมข้าวผัดกันก่อน พบกันคลิปหน้า อย่าลืม Subscribe ไอดานะคะ ขอบคุณค่ะ โชคดีพี่น้อง